สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูวรางนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้ งานที่คุณครูให้ทำไปนั้น นักเรียนทำได้หรือเปล่าคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ หากนักเรียนมีปัญหานักเรียนค่อยสอบถามครูอีกทีได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มี งานที่จะให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัตินะคะ แต่ก่อนอื่น วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งในรูปการกระจาย ก่อนอื่นนักเรียนมาชมคลิปพร้อมๆ กับคุณครูเลยนะคะ
การเขียนทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งในรูปกระจาย สวัสดีค่ะ พบกับชั่วโมงคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งในรูปกระจายค่ะ วันนี้เมย์กับพิมพ์เขากำลังจะทำการบ้านกันค่ะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ กลับมาจากค่ายพี่สอนน้อง เหนื่อยหรือเปล่าเอ่ย ไม่เหนื่อยเลยค่ะ แถมยังสนุกอีกด้วย น้องๆ น่ารักมากค่ะ พิมพ์ อยู่บ้านหรือเปล่าคะ อยู่จ้า มีอะไรหรือเปล่า คือเมย์นั่งทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการเขียนทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งในรูปกระจาย ไม่เข้าใจค่ะ และอยากให้พิมพ์ช่วยสอนให้หน่อย ได้เลยจ้า ถ้าอย่างนั้นเราไปนั่งที่เก้าอี้ไม้ตรงสวนหน้าบ้านกัน ก่อนอื่น พิมพ์จะทบทวนการเขียนทศนิยมไม่เกิน 2 ตำแหน่งในรูปกระจายก่อนแล้วกันนะ เมย์ลองเขียนตัวเลขเหล่านี้ให้อยู่ในรูปกระจายสิจ๊ะ ข้อที่ 1 23.56 2 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 20 3 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 3 5 อยู่ในหลักส่วน 10 มีค่า 0.5 6 อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่า 0.06 ดังนั้น 23.56 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปกระจายได้ดังนี้ 23.56 เท่ากับ 20 บวก 3 บวก 0.5 บวก 0.06 ถูกต้องจ้า ต่อไปข้อที่ 2 216.41 2 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 200 1 อยู่ในหลักสิบมีค่า 10 6 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 6 4 อยู่ในหลักส่วน 10 มีค่า 0.4 1 อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่า 0.01 ดังนั้น 216.41 สามารถเขียนให้เป็นรูปกระจายได้ดังนี้ 216.41 เท่ากับ 200 บวก 10 บวก 6 บวก 0.4 บวก 0.01 เก่งมากจ้ะเม การเขียนทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งให้อยู่ในรูปกระจาย ก็มีวิธีคล้ายกับการเขียนทศนิยม 2 ตำแหน่งนั่นละจ้า ลองดูตัวอย่างต่อไปนี้นะ 42.836 4 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 40 2 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 2 8 อยู่ในหลักส่วน 10 มีค่า 0.8 3 อยู่ในหลักส่วนร้อย มีค่า 0.03 6 อยู่ในหลักส่วนพัน มีค่า 0.006 ดังนั้น 42.836 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปกระจายได้ดังนี้ 42.836 เท่ากับ 40 บวก 2 บวก 0.8 บวก 0.03 บวก 0.006 156.048 1 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 100 5 อยู่ในหลักสิบมีค่า 50 6 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 6 0 อยู่ในหลักส่วน 10 มีค่า 0 4 อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่า 0.04 8 อยู่ในหลักส่วนพันมีค่า 0.008 ดังนั้น 156.048 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปกระจายได้ดังนี้ 156.048 เท่ากับ 100 บวก 50 บวก 6 บวก 0 บวก 0.04 บวก 0.008 หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะ เพราะ 0 บวกกับจำนวนใดก็ได้ค่าคงเดิม เราก็จะเขียนได้แบบนี้ 156.048 เท่ากับ 100 บวก 50 บวก 6 บวก 0.04 บวก 0.008 พิมพ์รู้ไหมจ๊ะว่าถ้าเรานำรูปกระจายมาบวกในแนวตั้งแบบนี้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากันกับโจทย์เลยจ้ะพิมพ์ เก่งมากเลยจ้าเพื่อความเข้าใจมากขึ้น ลองทำอีกข้อสิจ๊ะ ลองดูอีกตัวอย่างนะจ๊ะ 5,032.302 5 อยู่ในหลักพัน มีค่า 5,000 0 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 0 3 อยู่ในหลักสิบ มีค่า 30 2 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 2 3 อยู่ในหลักส่วน 10 มีค่า 0.3 0 อยู่ในหลักส่วนร้อย มีค่า 0 2 อยู่ในหลักส่วนพัน มีค่า 0.002 ดังนั้น 5,032.302 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปกระจายได้ดังนี้ 5,032.302 เท่ากับ 5,000 บวก 0 บวก 30 บวก 2 บวก 0.3 บวก 0 บวก 0.002 ถูกไหมคะ ใช่จ้าหรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะ เพราะ 0 บวกกับจำนวนใดก็ได้ค่าคงเดิม เราก็จะเขียนได้แบบนี้ 5,032.302 เท่ากับ 5,000 บวก 30 บวก 2 บวก 0.3 บวก 0.002 จ้า ถ้าอย่างนั้นข้อต่อไปพิมพ์ลองทำดูนะ 3,045.111 3 อยู่ในหลักพันมีค่า 3,000 0 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 0 4 อยู่ในหลักสิบมีค่า 40 5 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 5 1 อยู่ในหลักส่วน 10 มีค่า 0.1 1 อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่า 0.01 1 อยู่ในหลักส่วนพันมีค่า 0.001 ดังนั้น 345.111 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปกระจายได้ดังนี้ 3,045.111 เท่ากับ 3,000 บวก 0 บวก 40 บวก 5 บวก 0.1 บวก 0.01 บวก 0.001 หรือ 3,045.111 เท่ากับ 3,000 บวก 40 บวก 5 บวก 0.1 บวก 0.01 บวก 0.001 เก่งมากเลยจ้า แสดงว่าเมย์เข้าใจค่าของตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งต่างๆแล้วใช่ไหมจ๊ะ โดยเฉพาะตัวเลข 1 1 1 ที่เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ตัวเลข 1 ที่อยู่ในตำแหน่งของทศนิยมที่ต่างกัน ก็จะมีค่าต่างกัน ถ้าอย่างนั้นเมย์ลองทำกิจกรรมที่พิมพ์เตรียมไว้ดูสิจ๊ะ ว่าทำได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ ให้เติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ที่สามารถทำกิจกรรมที่พิมพ์เตรียมไว้ให้ถูกต้อง เมย์เริ่มเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นพิมพ์จะสรุปเนื้อหาให้ฟังนะคะ การเขียนแสดงทศนิยมใดๆในรูปกระจาย เป็นการเขียนในรูปของการบวก ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักต่างๆของทศนิยมนั้น ตอนนี้เมย์ก็สามารถเขียนทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งในรูปกระจายได้แล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เมย์ว่าการเขียนทศนิยมในรูปกระจายไม่ยากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปพบกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันเลยค่ะ ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่ ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่ 1 7.801 เขียนในรูปกระจายได้อย่างไร กิจกรรมฉายเดี่ยวง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเมย์กลับบ้านไปทำการบ้านที่คุณครูสั่งก่อนนะคะ ขอบคุณพี่พิมพ์มากค่ะ ที่ช่วยสอนการเขียนทศนิยมในรูปกระจาย ไม่เป็นไรจ้า ถ้ามีอะไรสงสัย มาถามพี่ได้เลยนะจ๊ะ แต่เมย์ก็อย่าลืมกลับไปฝึกทำโจทย์ได้ล่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ จากที่นักเรียนได้ชมคลิปไปแล้วนะคะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ ยังไงเรามาลองทำพร้อมกันสักข้อนะคะ เห็นแล้วยังคะ เขียนการกระจายได้ว่า 3 บวก 0.0 บวก 0.02 นักเรียนทำถูกไหมคะ ถ้ายังไงคุณครูจะส่งใบงานกิจกรรมให้กับนักเรียนเป็นรายข้อ แล้วติดตามกันใหม่อีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ